สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามากินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะทุกคน วันนี้เราก็หยิบมา ห้า รสชาติด้วยกันนะคะ
อันแรกรสชาติอะไรสีชมพูสวยสวย
ชอบมากเลยอะ
อันนี้รสอะไร
สวยๆ อันนี้ก็จะเป็นซัมยังบูดัก hot chicken คาโบนาร่า
อ๋อเย่โอเค
อ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสเอ่อคาโบโรนาคาโบนาร่า
เออ
เอาใหม่นะคะคา
นิสสันอีกหน่อยนิสสันนาวาร่า
<laughs> มีด้วยเหรอ เอาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นรสชาติ
คาโบนาร่า
เออคาโบนาร่าสุดเผ็ดนะคะทุกคน
Okay.
ดูสีแบบถูกใจมาก ต่อไป
ต่อไปรสนี้สีเหลือง อันนี้เหลืองก็เหลืองสวย อันนี้รสอะไรเนี่ย มันดูตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้รสซัมยังบูดัก hot chicken cheese ราเมง
โอ้โหสูตรอะไรคะ
โอ้ สูตรเผ็ดค่ะ
นี่ไงรสชีสสูตรเผ็ด
เผ็ดทุกอัน
อันนี้ก็เป็นรสชีสนะคะ ต่อไป
จะต่อไปอันนี้ อ่า อันนี้ก็บะหมี่สำเร็จรูปสูตรเผ็ดเหมือนกัน ไหนว่าชื่อมันไม่มีเลยไม่มีเหมือนกัน ราเมง
นี่ไง
ราเมงกึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งสูตรเผ็ด
อันนี้ก็จะเป็นซัมยังบูดัก
อันเดียวกัน
hot chicken ราเมงนะคะ
อันเดียวกันกับอันนี้แต่อันนี้จะมีชีส
อันนี้ อันนี้มีชีส แต่อันนี้น่าจะเผ็ดเหมือนมีกิมจิด้วยอ่ะ
อันนี้ล่ะ ต่อไปอันนี้
ไป ต่อไปอะไรคะ
เผ็ด spicy คูณสอง
spicy ตรงไหน
เอ้าก็นี่ไง spicy นี่ไงเผ็ด
ใช่
ก็นี่
นี่ ซัมยัง extreme บูดัก hot chicken ราเมงอันนี้ก็สูตรเผ็ดเหมือนกัน
เยอะ
อันนี้
เผ็ดทุกสูตร
อันนี้ก็จะเป็นซัมยังบูดัก hot chicken จะจาจังราเมงนะคะ รสซอสถั่วดำสูตรเผ็ด สีแบบมีแต่สีแบบสีสดมาก
สีมีแต่สีสวยๆเนาะ
อืม
ฉันชอบสีนี้
เขาบอกว่าให้แบ่งกินหนึ่งซองควรแบ่งกินประมาณสามครั้งนะคะทุกคน แต่เราจะกินหมดซองเลยเนาะ เพราะว่า
หมดเลย
ไม่ทำทำกินหมด ถ้าไม่หมดก็เก็บไว้
ถ้าถ้าไม่หมดมันก็เก็บยากนะ
มันจะเป็นแบบแห้งนะทุกคน เราไปทุกคนเราจะมาดูว่ารสชาติไหนจะอร่อยนะคะถ้า
ข้าวโพดไข่ดาวนี่กินกับเหรอ
แก้เผ็ด
เอาแค่เผ็ด
อืม ไปทุกคนเราก็จะมาต้มกันเลย
เอาทีละรสชาตินะ
เอา เอาหม้อมาค่ะ
อืม
ทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน
จะกินอันไหนก่อนจะได้บอกสี
อันนี้กัน
อันนี้ก่อน อันนี้สีแดงค่ะ
อันนี้ เป็นอันนี้นะคะ เราจะมาชิม
<gasps>
ซัมยัง Extreme Buldak Hot Chicken ราเมง
เดี๋ยว
สุดเผ็ดมากอุ้ยเราจะเอาเผ็ดมากเลยเหรอ
เดี๋ยว
โอเค
อือหือ
เว้ย มันไม่มีจานรองนะคะ
หมุนก่อน
คำใหญ่ๆเลย
ว้าว นี่
มาเดี๋ยว พร้อมกันนะ
หนึ่งสอง
สอง ทำไมกินฝั่งนี้
เอาไม่ได้ก็กินฝั่งนี้ฉันถนัดฝั่งนี้นะ
มันก็ต้องอย่างนี้ป่ะ อืม
อืม อร่อยอยู่นะเหนียวนุ่มเนาะ
จะบอกว่า
เผ็ด เผ็ด
เผ็ด มีคลิปก่อนหน้านี้เรากินของมาเลเซีย น้ำ
อืม
น้ำ เผ็ดอยู่นะ
อืม กินได้ มาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้ยังพูดไม่จบ คลิปก่อนนี้ก่อนหน้านี้เรากินของมาเลเซียเผ็ดมาก วันนี้เราก็เลยอยากมากินเผ็ดของเกาหลีว่ามันจะเผ็ดไหม
เผ็ดจริง
เผ็ดเผ็ด ขอกินอันนี้แก้เผ็ดก่อนนะ มันหนีไม่ได้อะ ไหนชีสอ่ะ มันทำไม่ได้ชีสอ่ะ ไหนชีสอ่ะ
นั่นแหละกัดไม่โดนเหรอ
อืม ไป
อันไหนต่อ
อันที่สองอันไม่เผ็ดอ่ะ
อันนี้
อันนี้ป่ะสีเหลืองป่ะ
สีชมพู
ต่อไป
เอาเลยนะ
อันนี้ก็จะเป็นซัมยังบูดัก hot chicken คาโบนาร่า ราเมงอันนี้ก็เผ็ดเหมือนกันนะ ไป
หายังให้กินเนาะ
อุ้ย มันมันไม่ร้อนแล้วมันเส้นมันก็จะแข็งนะคะเราต้องกินตอนร้อนๆคำใหญ่ๆเลย
โอ้
คำตาสวด มา อืม
อืม
อืม เอามากินด้วย
ลืมผัก
อืม
คำใหญ่มาก มันจะอร่อย นี่ไง เพิ่งผ่านไปสองอันเองนะ
อันที่สามอ่ะ
ไหนครับ อันนี้เหรอ สีเหลือง
ต่อไป จะเป็น
สีเหลืองเราไปยังวะ
ยัง
สองอันเนาะ
ซัมยังบูดัก hot chicken cheese ราเมงอันนี้จะเป็นรสชีสอันนี้ก็เผ็ดเหมือนกันนะคะ
เผ็ดทุกอันอ่ะอยู่ที่ว่าเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
เส้นแข็งแล้ว <laughs> นี่ไกลมือมาก จะกินลำบากนะ ไม่ใช่อุปสรรคใช่ไหม อู้ทำไมฉันได้ยายแท้ เดี๋ยวนะ
โอ้อันนี้ซอสแดงมาก
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามมา
อืมอืม อร่อยค่ะ จองสูตรด้วย ไม่เผ็ด เนาะ จะปากนะคะ
ตัวร้อนหรือเปล่า ไม่ใช่ตัวร้อนตัวเหนียว
กินเนี่ยอร่อย อันนี้อร่อย
มันจะไม่มีชีสอ่ะ มันก็อิ่มก่อนหรอก ก็อิ่มก่อนหรอก
ต่อไป
อ๋อ
สีดำเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
สีเขียว
อันนี้เหรอ ต่อไปอันนี้นะคะ ราเอ้ยซัมยังบูดักฮอตชิคเก้นราเมง อันก็สูตรเผ็ด มา ลูกสาวไวๆนะคะ
ตัวป่วน
วันนี้น้องป่วนมากก็เลยเอาไปขังไว้ในห้อง เธอเปิดพัดลมแม่นเปล่านะ มา อืม
อืม
ไป
อันสุดท้าย
อันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน คืออันนี้ ซัมยังบูดักฮอตชิคเก้นจาจังราเมงอันนี้จะเป็นรสซอสถั่วดำสูตรเผ็ด
อ๋อนี่ดำกว่าเพื่อนเลย
เดี๋ยวเราจะมาสรุปนะว่าเราชอบอะไรที่สุดว้าย ทำไมมันอันนี้จังเลยอ่ะ
เอาสุดท้ายต้มนานเป็นก้อน
ฉันได้แค่นี้เอง
เอาเลยเอามาเลยปิดท้าย เอาตาหลบ
มา อืมคำสุดท้ายสุดท้ายแล้วเนาะ มาทุกคน อืม
อืม ไม่เผ็ดหรือเปล่า อืมขออืมเผ็ดกว่าเพื่อน อืมถ้ากินร้อนๆน่าจะอร่อยนะ
สรุปไหม ชอบอันไหนที่สุดคะ
อันนี้ค่ะ อันนี้สี สีอะไรนะ
ไม่รู้
สีเหลือง
ชีสเหรอ
อืม เราชอบสีไหน
ชอบอันนี้อะ ไม่เผ็ด <laughs> แต่ถ้าเอาความเผ็ดอันนี้เผ็ดที่สุดเขาว่ะจะว่าอะไรเผ็ดที่สุด
ก็นี่ไงคูณสองอันนี้สีแดงอืมอยากจะกินอีก
นี่เผ็ดนี่แซ่บ
อืม
เมื่อกี้บอกคำสุดท้ายเดี๋ยวขอ ขอเบิ้ล
เอาเบิ้ลไม่ไหวแล้วนะ อืม เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยเวอร์
อืมข้าวโพดหวานดีหวานเหนียวนุ่ม น้ำมูกไหล ค่ะทุกคนวันนี้ สำหรับการรีวิวมาม่าเกาหลี
เผ็ดมาม่าเผ็ดเกาหลี
มาม่าเผ็ดเกาหลี เธอชอบอะไรที่สุด
อันนี้
สรุปว่าเพชรชอบคาโบนาร่า เธอชอบชีส แต่ก็เผ็ด อันนี้อันนี้เผ็ดที่สุดอันนี้ลอง
แต่
อันนี้มาอันนี้อันนี้
เดี๋ยวแต่ถ้า เปรียบเทียบระหว่างมาเลกับเกาหลีมาเลเผ็ดกว่าค่ะเผ็ดแบบทนไม่ได้เผ็ดแบบมันเผ็ดทนไม่ได้อะแต่อันนี้มันเผ็ดทนได้อะ
เผ็ดร้อนอะเนาะ อันนี้เผ็ดแล้วพอกินแล้วมันก็หายกินอย่างอื่นก็หายเผ็ดเนาะ
อืม
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อไปเราจะมาทำมาทำอะไรคะ
ไข่กระทะ
แล้วมาติดตามพวกเรากันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย
อืม
อีบอกขอโทษ
ไปปิดให้หน่อย ชั่วโมงนึงแล้วมั้ง